สวัสดีค่ะ
จ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้
มาวันนี้มาทำผัดไทยนะคะ
เฮ็ดผัดไทยมื้อนี้เปลี่ยนครัวมั่งมื้อนี้ครัวยายวันดีแน่มื้อนี้
อุ้ย ใจตรงกันค่ะ
ยายไพวันบ่ว่างเลยพ่อแม่พี่น้อง
วันนี้งานเยอะ
ยายไพวันงานจะปลูกบ้านลูกสาวเพิ่น
อืม
เพิ่นบ่มีเวลาเลย มื้อนี้เฮ็ดต้องเฮ็ดวิดีโอแทนเพิ่น เพิ่นบ่ว่างมื้อนี้ เบิ่งที่แม่ครัวพนัสนั้นเฮ็ดอีหยังน้อมื้อนี้
ผัดไทยค่ะผัดไทยผัดไทยกำลังผัดเต้าหู้อยู่นะให้เหลืองๆหน่อยนึง
ผัดไทยเฮ็ดอีหยัง มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดผัดไทยสู่พ่อแม่พี่น้องกินเด้มื้อนี้
วันนี้ไม่ได้ตีน้ำไว้ค่ะเอาผัดไทยแบบง่ายๆคืออยากกินก็คือมาเลย
บ่ได้ตีหน้าไว้กินง่ายๆแม่พี่น้อง อยากกินมาเลยใจตรงกันตัวมื้อนี้
ใจตรงกันเลย
อ๋อกุ้งหมึกหั่นไว้แล้วใช่ไหม
หั่นแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะไม่มีอะไรมากค่ะ
กุ้งหมึกหั่นแล้วกุ้งแห้งมีแล้วเต้าหู้มีครบหมดแล้ว
เต้าหู้มีครบเหลือแต่ถั่วงอกไม่มีนะคะวันนี้
ถั่วงอกไม่มีเอากินไปไม่
กินไปไม่ต้อง
กินบ่มีถั่วงอกมื้อเนี่ย
ใส่ถั่วงอก
เอากินเอาอย่างนี้ละ เอาคั่วสะดวก
มันหาซื้ออะไรมันต้อง
มันหาซื้อเพราะว่ามื้อนี้มันวันจันทร์น้ำละ
อยากกระทันหัน
อยากกระทันหันดีแล้วมีใบนี่ก็ เขาเรียกใบอะไรวะพี่นัน
ใบกุ้ยช่ายปลูกเองค่ะ
ใบกุ้ยช่ายเพิ่นปลูกของเพิ่นไว้เพิ่นก็เอามาตัว
นู่นนู่นนู่นสวยมากไปดูนู้น
ต้นยังไงเลยในจานก็มีนี่โอ้โหเต็มจานเอาลุมอลำอยู่
ต้นเบ้อเร่อเลย อ๋อ
โอ้ยเป็นตาน่ากินถั่วก็มีแล้ว ถั่วก็มีแล้วแม่ครัวพนัสนั่นเฮ็ดยุ่มมำยำไปด้วย
หอม
เพิ่นเฮ็ดของเพิ่นไป
เดี๋ยวมีต่ออีกนะคะไปบ้านหลานอีก
เดี๋ยวตอนแรกค่อยไปกินใหม่ๆมื้อนี้กินผัดไทยก่อนช่วงกว่าจะแรงหิวเป็นลมพอดี
ต้องไปออกกำลังกายสักหน่อยก่อนนะคะ
ก็ต้องออกกำลังกายแล้วก็ไปกินจักออกเฮ็ดหยัง ออกแล้วก็กินออกแล้วก็กิน นี่มื้อ
ดีกว่าไม่ออกเลยนะจ๊ะ
นี้เปลี่ยนบ้านมื้อนี้บ้านยายวันดีแน่มื้อนี้
วันนี้บ้านยายวันดีครัวเขางามค่ะ
โอ้ยอย่าเว้าจังซาน
ครัวพนักนัน
มื้อนี้เปลี่ยนบ้านมั่งมื้อนี้
สมัย พระเจ้า
บ้านพนัสนั้นแล้วบ้าน
โอ
ไพวัน้แล้ว
ยสมัยร้อยสมัย60 ปีได้แล้วมั้งครัว
มื้อนี้บ้านวันดีแน่มื้อนี้ ทำไปแม่ครัวทำไป
ดีบ้านวันดีพริกยังไม่ต้องใส่เนาะเพราะเดี๋ยวกระทะหลังค่อยใส่พริก
พริกอย่าพึ่งเดี๋ยวเผื่อแม่กิน เผื่อโอมา พอเราผัดแล้วเราเอาขึ้นมาก่อน
ใช่
หน่อยเดียวหน่อยเดียว
เอาขึ้นให้แกหน่อย
ขึ้นให้แม่หน่อยเดียว
ใช่แล้ว
นี่เด้ ผัดไปเฮ็ดไปครัวพนัสนั่นเฮ็ดไปวันดีคนเฮ็ดวิดีโอยายไพวันบ่มีวิดีโอเลย ยายไพวันยุ่ง
ยุ่งเลย
เพิ่นเฮ็ดบ้านลูกสาวเพิ่นน้ำละ เดี๋ยวลูกเขยมาเดี๋ยวพ่อดองมา
อืม
เพิ่นโตเพิ่นเฮ็ดงานอีกเพิ่นก็ยุ่งเพิ่นอีก
อืม
บ่มีเวลา มื้อนี้ยายวันดีกับยายนั่นมีเวลา
อืมสองคนนี้เวลาไม่ต้องพูดถึง
ยายนั่นนวดเสร็จแล้วก็ขับมายังด่วน
บอก
ลมเอิ้นว่าขับรถลมแล้วบ่ต้องลุกจูงรถเลาะจูงรถมาเลย
แซง10 ล้อค่ะ
โอ้ย
แซง10 ล้อมาเลยนะคะ
บิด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 ปานมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์น่ะนะ
บิดบิดไม่คิดชีวิตเลยค่ะมาบอกผัดไทย
บิดบ่คิดเทว่าเลยบอกมีผัดไทยนี่ โอ
อืม้ เห็นต้นนี้มันงามปลูกแล้วโอ้ยมันใบใหญ่
ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งตะกอนพ่อแม่พี่น้อง
ใส่กุ้งเดี๋ยวอีกรอบนึงค่ะนี่รอบแรกค่ะ
เอาเบิ่ง เอาเบิ่งอันนี้รอบแรก
นี่
เดี๋ยวเอาเบิ่งวิธีเฮ็ดพี่นั่นไปเรื่อยๆ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดไป ให้ยายไพวัลย์น้ำลายไหลไปนำ
ใช่
ให้พ่อแม่พี่น้องได้มาแซ่บนำกันนำอ๋อใส่ปลาหมึกแล้วใส่กุ้ง
อ่าฮะแล้วก็เดี๋ยวเอาเส้นลง
ก็ผัดสองรอบใช่ไหม
ใช่แล้ว
มื้อนี้บ่มีหมูหรอกพ่อแม่พี่น้องขี้คร้านขับรถออกไปซื้อ
อืม
มีหมึกมีกุ้งกินหมึกกินกุ้งไปก่อน ขี้คร้านฮ้อน โอ้ยวันนี้กี่องศาเนี่ย
โอ้
สามมื้อวันนี้ฮ้อนตับแตก
วันนี้หนักเลยวันนี้ร้อน
ฝนบ่ตกเลยนึกว่าฝนจะตกให้ได้ต้นไม้
เมื่อวานคิดว่าจะตกนะไม่ตก
มีความสุขจักหน่อยต้นไม้ก็แห้งหญ้าก็แห้งแล้งเหลือเกิน รอตกบ่ตกเลยฝนก็เพราะฝน สีสันน่ากิน
ยัง
น่ากินขนาด เป็นไงพ่อแม่พี่น้องอยู่เมืองไทยฮ้อนกันบ่ โควิดเป็นยังไงแน่ โอ้ยอยู่ที่ไหนก็ยังว่าโรคภัยไข้เจ็บเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ใส่เส้นนะคะ
ที่นี่ดีขึ้นแล้วเยอรมันดีขึ้นเยอะแล้ว
เยอรมันดีแล้วไทยหนัก
เยอรมันไปมาหาสู่กันได้แล้ว
ไทยหนักเลยไทย
ไทยนี่หนักเลยโอ้ยพ่อแม่พี่น้องดูแลสุขภาพกันดีๆเด้อ ดูแลสุขภาพกัน ยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ก็ช่วยเหลือกันไป ที่นี่ก็ยังงี้แหละตัว ยังช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันไป อยู่กันแบบเมาะๆแม่ๆตอนนี้ยังดีเด้ไปมาหาสู่ได้นะ
อืม ใช่
บ่งั้นอยู่แบบเหงาเหงาหงอยหงอยโอ้โห
ออกไหนก็ไม่ได้ซื้อของก็ยากลำบาก
เศร้าใจ เอาละพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวยังไงคลิปหน้า คลิปกินเจอกันไหมคลิปนี้
นะคะ ทีนี้ผัดก่อน
เอาเงี้ยแค่นี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องก็เดี๋ยวเจอคลิปกันเสร็จแล้วค่อยว่ากันอีกทีเด้อ
จ้า
เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะแป๊บนึง